ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขชุดคู่เงินงวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 3 เด่นรอง 4 เลขชุด 2 ตัว 21 23 24 27 31 32 34 37 41 42 43 47 71 72 73 74 เลขชุด 3 ตัว 731 832 934 237 641 542 143 047 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน เลขเด่น 9 เข้าหลัก 10 ล่าง อาจารย์ฮวดงวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่นบน 8 ชุด 2 ตัว 80 82 86 87 88 89 ล่างให้เด่น 9 ชุด 2 ตัวล่าง 90 92 96 97 98 99 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน เลขชุด 2 ตัวบน 92 เข้า 2 ตัวล่าง ผังเลขเด็ดงวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 8 0 7 9 เลขชุด 2 ตัว 81 82 83 84 85 86 71 72 2 7 3 7 4 7 5 7 6 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายนเลขชุด 2 ตัว 92 เข้า 2 ตัวล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์